หวังว่าพี่น้องจำได้ แล้วเอาไปประชาสัมพันธ์ต่อพรรคก้าวไกล จะเป็นฝ่ายค้าน ที่ไม่ได้จ้องจะล้มรัฐบาลอย่างเดียว พรรคก้าวไกล จะเป็นฝ่ายค้านที่อยู่ข้างประชาชน พรรคก้าวไกล จะเป็นฝ่ายค้านที่จะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆจนเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดของคนไทย พี่น้องโบกไม้โบกมือกันขนาดนี้ผมขออนุมานว่าท่านเข้าใจ เราจะเป็นฝ่ายค้านที่สะสมชัยชนะไปเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดของพี่น้องคนไทย พี่น้องก็อาจจะถามต่อเป้าหมายเห็นด้วยความฝันเห็นด้วย นิยามของคำว่า ฝ่ายค้านเชิงรุกและยุทธศาสตร์เห็นด้วยแล้วจะทำกันยังไงต่อไปล่ะครับ มีอยู่3องค์ประกอบง่ายๆพี่น้องจำได้แน่นอน แข่ง ขยับ แล้วก็ขยาย อันที่หนึ่ง เราพร้อมจะแข่งทุกสนามเลือกตั้ง4 ปี 4 สนามใหญ่เจอก้าวไกลทั่วประเทศแน่นอน ปีที่หนึ่งอบจ.ปีที่สองเทศบาลปีที่สามผู้ว่ากทม.ปีที่สี่เลือกตั้งใหญ่เดี๋ยวเจอกัน แต่ขอบอกกับทุกท่านว่า จากกัน ไม่ตลอดไปเพราะจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม ตลอด3 ปีกับ185 วันเป็นการเดินทางของพวกเราที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำร่วมกันมา ทุกๆวัน ที่เราทำร่วมกันมันคือการจุดไฟกลางสายลมครับพี่น้อง การจุดไฟกลางสายลมนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่เราทำร่วมกันสำเร็จแล้ว อย่าปล่อยให้มันดับโดยเด็ดขาดใช่ไหมพี่น้อง ไม่ว่าท่านจะหวัง สมหวัง หรือผิดหวัง แต่ในเมื่อไฟที่จุดติดกลางสายลมแล้ว อย่าให้มันดับโดยเด็ดขาด ขอรอผมเพียงชั่วคราว กลับมาเมื่อไหร่จุดไฟนั้นต่อแน่นอน บอกกับพี่น้องแล้วว่าจากกันไม่ตลอดไป กลับมาอีกครั้งก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน พี่น้องครับก่อนที่จะขึ้นมาเมื่อวาน เจอนักข่าวต่างประเทศ เขาถามผมบอกว่าแล้วพรรคก้าวไกลจะเอายังไงต่อ ชนะแล้วปกครองไม่ได้ ชนะแล้วบริหารไม่ได้ พี่น้องรู้ไหมครับผมตอบนักข่าวต่างประเทศคนนั้นว่ายังไง ก็ชนะให้มันมากขึ้นไงปะโถ ก็ไม่รู้จะตั้งเป้ากันยังไง เพราะลงเลือกตั้งกันครั้งแรกได้มา80ที่นั่ง โดนยุบพรรคบทขยี้ไปเหลืออยู่50ผมนำเลือกตั้งครั้งแรกในนามพรรคก้าวไกลได้มา151จาก50เป็น150เดี๋ยวเลือกตั้งครั้งต่อไปผมไม่รู้คุณทำบัญญัติยากันเป็นก็รู้แล้วว่าเพิ่มขึ้น2เท่าจาก150มันเป็นเท่าไหร่ แล้วเมื่อความฝันมันมีเป้าหมายชนะเลือกตั้งขนาดนั้นไม่ได้ปกครองต่อไปให้มันรู้ไป